ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับลงทั้งสิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จังหวัดด้วยกันค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า จังหวัดสุรินทร์ราคาปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมาราคาปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี หกห้า จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยา เก้าพันหกร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ถัดมาเรามาดูที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังนะคะ ปี หกห้า จังหวัดสุพรรณบุรีราคาปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทองราคาปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกห้า จังหวัดขอนแก่นราคาปรับลงมาอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีราคาปรับลงมาอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย ถึง เก้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร เก้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ้ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะคะ ที่แอดมินหยิบมารายงานมาแจ้งให้พี่ๆน้องๆเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกท่านได้รับทราบ ถ้าท่านใดไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย อย่าลืมแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือสามารถที่จะโทรแจ้งกรมการค้าภายในให้มาตรวจสอบได้เลยที่เบอร์ หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย